ค่ะมากับดวงค่ะวันนี้แดดไม่ออกก็เลยไม่เห็น โอ้มาก มากับดวง สวัสดีชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะอยู่ที่คำสิงโฮมสเตย์นะคะ ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากแน่นอนว่า เรามีนัดกันเสาร์อาทิตย์นี้มาที่น้ำตกทีลอซูนะคะ ซึ่งที่อุ้มผางเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีน้ำตกหลายที่มาก นอกจากทีลอซูแล้วยังมีปิโตลอซูแต่ว่าปีนี้เราเที่ยวไม่ทันแล้วเพราะว่าปิโตลอซูคือน้ำตกรูปหัวใจก็เที่ยวเฉพาะหน้าฝนก็คือถึงปลายเดือนตุลาคมเท่านั้นนะคะอันนี้ก็ไปทีลอซูกันแล้วก็ กว่าจะมาถึงเนี่ยก็ต้องผ่าน 1,200 โค้ง ซึ่งสบายมากเพราะรู้เปล่าหลับตลอดทาง <laughs> โอเคแล้วเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
8:15
8:15เนาะแล้วเราเดี๋ยวขึ้นรถไป ลงเรือขึ้นรถลงเรือ2 ชั่วโมงขึ้นรถอีก 14 กิโลแล้วปีนอีก 1 กิโลค่ะ แล้วก็จะไปถึงทีลอซูกัน
พร้อมค่ะไหนคะได้อะไรคะ
อ๋อขวาเลน
อ๋อได้เลยค่ะ อ๋อได้เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้อู้เย็นนะ
อุ้ยน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก ลงเรืออีกแล้ว <laughs> มากับเราฉันที่ไร
อยู่ในเรือตลอด
ต้องลงเรือได้ลงเรือในตำนานตลอดเวลานะคะ นี่ลงเรือแล้ว เราจะอยู่บนนี้ไปอีก2 ชั่วโมงนะคะ ที่แรกที่เราจะแวะคือที่ไหนนะคะน้อง
บ่อน้ำร้อนนะพี่
บ่อน้ำร้อน อ๋อมีเซเว่นตรงนั้นซื้อสามารถซื้อเครื่องดื่มกินได้
เซเว่น
ดูจากในรีวิวนะ ตรงนี้คือน้ำตกสายรุ้งนะคะ เราต้องมาถึงในช่วง9 โมงถึง10 โมงจะเห็นสายรุ้ง แต่ว่าด้วยความที่เรา มากับดวงค่ะ วันนี้แดดไม่ออกก็เลย ไม่เห็น มากับดวงวะ ว้าวสวยมาก มากับดวงหม่อมปิ๋วนะคะ แล้ว
ผม
<laughs> หม่อมปิ๋วจากหม่อมปิ๋วเปล่า
ใครอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่จุดพักนะคะ ก็จะมีของขายอย่างนี้ตรงนี้ นี่ นอกจากจะมีของขายนะคะที่นี่ค่ะ ก็จะมีบ่อน้ำร้อน เราจะไปบ่อน้ำร้อนกัน แต่ว่าที่นี่ก็คือแช่นะ แช่น้ำร้อน มันเอาเท้าแช่ นี่ลงเข้าไปข้างล่างข้างล่างค่ะ Hot spring โอเค let's go this one ใช่
บ้าสมอ
just only the foot อ่ะ you
ร้อนเหรอร้อนน้ำ
ร้อนไหมต้องลองดู เดี๋ยวรู้ ก็จะมีกลิ่นกำมะถันเล็กๆแสบๆยิบๆเล็กๆ
สั่งยาดองไว้ โอเคเดี๋ยวลุงยศใส่น้ำผึ้งให้อีกหน่อยนะหอม
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้น้ำขิงค่ะ
น้ำขิง
จ้ะ น้ำขิงแก้วละ20 บาทครับ
อันนี้เหรอคะ
เอาเป๊กละ10 บาทจ้า
เอาเป๊กลองได้ไหม
เอาใส่เลยค่ะ
มันคืออะไรคะอันนี้
สาวน้อยตกเตียงครับ
สาวน้อยตกเตียงไม่ตกเรือใช่ไหมคะสาวน้อย
ไม่ตก
เพราะว่าแก่แล้ว ตกแต่สาวน้อย เอามา นั่งเรือมาสักครึ่งชั่วโมงนะคะผ่านน้ำตกสายรุ้งที่เป็นจุดแรกแต่วันนี้เรามากับดวงนะคะดวงสวย <laughs> เลยไม่เห็นว่าแดดไม่ออกแล้วเมื่อกี้ฝนตกแล้วตรงนี้เป็นจุดพักนะคะก็จะมีของขายเขาบอกเป็นเซเว่นป่าเนาะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มพื้นบ้านด้วย <laughs> ก็เครื่องดื่มทั่วไปแล้วก็มีอาหารมีอะไรอย่างนี้แล้วตรงนู้นก็เป็นบ่อน้ำร้อนค่ะเมื่อกี้ไปมาแล้ว แล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งเรือต่อ ไม่หิวหรอกแต่ว่าน่ากินนะแถมหม่าล่าด้วยนะ จากที่ลงเรือ2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มาขึ้นรถต่อแล้วก็คืออย่างที่เราบอกไปแต่แรกว่าขึ้นลงเรือขึ้นรถแล้วมาขึ้นรถที่อุทยาน นะคะนี่รถก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้โอเคได้ค่ะ กินขึ้นสาธิตขึ้นให้ดูสิคะเป็นยังไง แล้วค่ะเวลา 11:25 น.นะคะก็จากตอนเช้าใช่ไหมเดินทางมาถึง อุ้มผางประมาณ7 โมงออกก็ประมาณ7 โมงกว่าเนาะเกือบ8 โมงอะไรอย่างนี้นั่งเรือมาอีก2 ชั่วโมงนี้กำลังขึ้นรถอีก1 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ ต้องเดินต่ออีก1 กิโล1 ชั่วโมงก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณ14 กิโลประมาณนั้น ก็จะนั่งรถไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศมันก็ต้องบอกว่า ครึ้มไปด้วยเมฆฝน อย่างที่บอกค่ะมากับดวง <laughs> ดวงสวย <laughs> อันนี้เป็นทางที่เราขึ้นรถไปนะคะ ทางค่อนข้างดี ที่เห็นในรีวิวทางแย่กว่านี้ โอ้ ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้
เป็นข้าวเปล่า หลังจากที่ ลงเรือขึ้นรถแล้วก็เดินค่ะอีก 1.5 กิโลนะคะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วทางเดินไม่ยากเลยบอกเลยเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง สบายๆเดินสบายๆค่ะนี่ ด้านหลังนี้ค่ะ ทีลอซูถึงแล้ว <laughs> จริงๆนะคะการเดินทางไม่ได้ยากขนาดนั้นเอา และด้านหลังเรานะคะ ก็คือน้ำตกทีลอซู คนเพียบเลย
ว้า
เอาจริงๆนะการเดินทางไม่ยากเลยแต่ว่าแค่การนั่งรถอย่างเงี้ยมันจะยาวหน่อยแค่นั้นเองส่วนเรื่องเดินนี่คือสบายมากมันอยู่ในอุทยานแห่งชาติแล้วก็ทำทางดีแล้วทางเดินนะแต่ว่าทางรถเนี่ยค่อนข้างลำบาก ก็ผู้สูงอายุมาได้ เด็กก็มาได้ แค่การเดินทางจากกรุงเทพมาที่อุ้มผางจังหวัดตากแล้วก็การเดินทางจาก การนั่งรถอะนั่นแหละรวมๆ ก็สวยค่ะก็คุ้มค่านะที่มาเพราะน้ำตกใหญ่มาก สวยมากสวยงามมากจริงๆถ้าว่างๆก็มีโอกาสมาได้นะคะ โอเค